มาดูทีเด็ดอย่างแรกนะคะของเจ้า Surface Pro สี่ กันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็คือสิ่งนี้เลย Type Cover นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของที่เขาเรียกกันว่าเป็น Keyboard นะคะ เราสามารถเชื่อมกันได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้ เอาไอ้เจ้าเป็น connector ตรงด้านตรงท้ายนี้นะคะ ติดเข้ากับนี้เลยปึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางได้เลยทันทีนี้ ทีนี้ตัว cover ตัวนี้สามารถที่จะยกไปติดได้นะคะ ให้มันชันขึ้นมานิดนึงเวลาพิมพ์จะได้พิมพ์สะดวกมากขึ้นค่ะ ตัวนี้ว่า น้ำหนักของเจ้าเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะคะ สามร้อย กรัม พอรวมรวมกันก็ประมาณโลนิดๆค่ะ แต่ว่าข้อดีของมันคือเวลาปิดนะคะ ก็จะเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่า หนักหนาสาหัสอะไรก็คือดีกว่าแบกโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็ดูเล็กกว่าการพก MacBook Air สิบเอ็ด นิ้วนะคะนี่ค่ะ จับตั้งแบบนี้ นะคะ ตัว Keyboard เนี่ยค่ะ สามารถที่จะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อบลูทูธอะไรนะคะ แล้วก็ตัวตัว Keyboard เองเนี่ยจะมีส่วนของที่เป็นไฟนะคะ ถ้าถ้าเห็นตอนคืนเนี่ยจะมีไฟสามารถที่จะส่องสว่างแล้วก็พิมพ์งานในเวลากลางคืนได้ค่ะ รายละเอียดของ Keyboard หลักๆนะคะ ตัวนี้ Type Keyboard Type Cover ของเจ้า Pro สี่ เนี่ยจะมีช่องว่างระหว่างปุ่มนะคะ ที่เหมือนการพิมพ์งานจริงทำให้พิมพ์งานแล้วไม่เมื่อยจริงๆนะคะ ถ้าเทียบกับ Keyboard ของตัวก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นแท็ก touchpad ตัวนี้นะคะ จะทำจากกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลื่อนหรือว่าการที่เราใช้งานจริงเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็แม่นยำขึ้นค่ะ ฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานบนไอ้เจ้า Touch Keyboard นี้นะคะ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นการคลิกขวาได้นะคะ การกด สอง นิ้วเพื่อคลิกขวาได้เหมือนกันค่ะ แต่ สาม นิ้วก็จะมี Action Center ออกมานะคะ หรือจะเป็นการกดปุ่ม Windows ก็จะมีในส่วนของที่เป็น Start ขึ้นมานะคะ แล้วก็การปรับแสงลดแสงปรับเสียเปลี่ยนสีอะไรก็สามารถทำได้จากตรงนี้เช่นกันค่ะ สำหรับเจ้า Keyboard นะคะ จะดูว่ามันดียังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิมพ์ใช่ไหมเดี๋ยวอุ้มจะลองพิมพ์ไปเรื่อยๆดูนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถพิมพ์ได้คล่องๆนะคะ เหมือนกับการพิมพ์ ปกติทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการ อย่างอุ้มเนี่ย อุ้มใช้เขียนรีวิวเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานออฟฟิศด้วย ก็จะสามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยทันทีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวที่เป็น Microsoft Office ต่างๆเนี่ยมันจะไม่เออไม่เป๋อเหลอนะคะ เหมือนในใน Mac ซะด้วย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในการส่งงานหรือว่าทำงานค่ะ ก็คีย์บอร์ดก็จะเป็นการใช้งานประมาณนี้นะคะ แต่นอกจากการพิมพ์เนี่ยคีย์บอร์ดก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั่วๆไปนะคะ ก็คือสามารถที่จะเข้าไปใช้เล่นเกม หรือว่าเข้าไป เล่นเว็บนะคะมันก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้ในส่วนของที่เป็น setting นะคะ เพื่อที่จะดูว่าการเลื่อน ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ หรือว่าการใช้งานแบบ แบบไหนชอบแบบให้มันเลื่อนเยอะๆ เลื่อนน้อยๆ ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้เช่นกันค่ะสำหรับคีย์บอร์ด